มาต่อกันที่ EP 2 ครับ ผมเอา SD card เข้าไปเสียบที่ card reader นะครับจำเข้าที่คอมแล้วนะครับผมก็เข้ามาที่ตัว card reader ของมันนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ เรามองหาตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ มันยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่เลยนะครับ ข้อมูลใน card reader คือ 17.0.1 นะครับผม เราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะ backup ไฟล์เบื้องต้นนะครับ กันเหนียวครับ สร้างโฟลเดอร์มา ผมจะสร้างโฟลเดอร์มาเป็น xx 512 นะครับ โอเค เป็นโฟลเดอร์เป็นไฟล์เก่านะครับปึ๊บ เปิดมาก่อน ทีนี้เราก็เลือกเอาไฟล์ใน memory เก่านะครับผม ตัวนี้ออกมานะครับ ก็มีตัวของ นี่นะครับเฟิร์มแวร์ 17.0.1 นะครับ เอาออกมานะครับฟืบก๊อปปี้กันเหนียวก่อนนะครับ แล้วก็มันจะออกมาประมาณ 4 ไฟล์นะครับ ก็จะมี atmos นะครับ bootloader config นะครับผมนะครับ แล้วก็มีตัว sep ถ้า sep ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับนี่มี 4 ตัวนะครับผมก็มี atmos bootloader config sep ไม่มีในนี้นะครับ ไม่เป็นไร เราก็เอา 4 ไฟล์นี้ออกมาก่อนนะครับ backup ออกมาก่อน ตัว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมขอ stop ก่อนนะครับผม ปึ๊บ โอเค มาต่อกันนะครับ ผมดึงไฟล์ ตัวจากตัวเครื่องเก่าออกมานะครับ เป็นเวอร์ชั่นเก่าออกมา มาไว้ในโฟลเดอร์นะครับผมตัวนี้ แล้วก็เข้ามาที่ SD card นะครับผมอย่าสับสนนะครับ แล้วก็ลบสีไฟล์นี้ออก จากเครื่องนะครับ ลบออกไปเลยนะครับ delete เลยนะครับ จาก SD card นะไม่ใช่จากเครื่อง โอเค ก่อนที่จะทำตรงนี้ เพื่อนๆต้องมีไฟล์อัปเดตก่อนนะครับผมตัวเวอร์ชั่นล่าสุด 19.0.1 นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ไฟล์หรือต้องการไฟล์เนี่ยทักเข้ามาที่ inbox Facebook ผมได้นะครับ Oran อาร์ตี้นะครับ DM มาได้นะครับ สอบถามนะครับผมครับว่าจะขอไฟล์อัปเกรดนะครับเฟิร์มแวร์เครื่อง Nintendo สายมืดนะครับ ล่าสุดนะครับผม ตัวนี้ก็ พอดีผมมีไฟล์อยู่นะครับ นี่ครับเป็นเฟิร์มแวร์นะครับผม ตัวนี้ 19.0.1 นี่ครับ ในนี้นะครับผม เราไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ไฟล์ backup ของผมนะครับผมเฟิร์มแวร์ แล้วก็ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ เอาตัว นี้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อย โอเค ได้ไฟล์มาละ 19.0.1 นะครับผมเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับ Copy นะครับ ลากเข้ามาไว้ใน SD card นะครับ ก็ Copy 4 โฟลเดอร์ที่เราลบออกไปเมื่อกี้นะครับผม เพราะว่าตัว SEP ไม่มีนะครับ ปกติมันจะมีตัว 5 โฟลเดอร์ที่ต้องเอาออก ก็ต้องมีตัว เฟิร์มแวร์ Atmos Bootloader Config แล้วก็ SEP ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ตัว Backup ผมปิดไปก่อน อันนี้ SD card นะครับ อย่าสับสนนะครับ อย่าสับสนเวลาอันนี้นะครับผม ต้องใจค่อยๆนะครับ เฟิร์มแวร์ไปแล้ว ทีนี้เราก็เอา Atmos นะครับ ทีเดียวพร้อมกันได้เลยนะครับAtmos แล้วก็ Bootloader Config นะครับผมปึ๊บ ลากเข้ามานะครับ ตรงนี้ดูว่าตรงนี้มันขาดเหลืออะไรมั่งในนี้NSP มีเปล่า ในนี้มี NSP เปล่า ไม่มี NSP ในนี้มี NSP ไหม ไม่มี เดี๋ยวผมเสริม NSP เข้าไปก่อน ลืมอัพเสริม NSP ครับ นี่โฟลเดอร์ NSP อันนี้โฟลเดอร์เสริมนะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่พอผมเสริมเข้าไป ปึ๊บ ขอหลังไมค์ได้นะครับ DM เข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ผมแจ้งไว้ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงในคอมเมนต์ไว้นะครับผมครับ เรื่องของ DM เข้ามาสอบถามนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาถึงขั้นตอนเอา SD card ออกนะครับ แล้วก็เอามาใส่เครื่องตัวนี้ แล้วก็ทำการอัพเฟิร์มแวร์กันนะครับผม